สวัสดีครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูสมเด็จเนื้อตะกั่วนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ รุ่นร้อยแปดปีปียี่สิบสามนะครับอ่าปีสองสามนะครับ เขาเรียกเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับ ให้พี่ๆสังเกตด้านหน้าก่อนนะครับ เขาจะเป็นขอบกระจกต้องมีขอบกระจกคมๆเลยนะทุกองค์นะครับเนื้อนะครับเป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชาเวลาก็เทเบ้านะครับจะเป็นผดๆนะแล้วจะมีน้ำทองขึ้นเนี่ยครับจะเป็นผดทั้งองค์นะนะครับวันนี้มีมาสององค์เดี๋ยวช่วยดูเทียบสององค์นะครับด้านหลังจะต่อโค้ดระฆังตรงนี้ ด้านหลังนะครับเป็นลายผ้าเขาจะแอนนิดนึง อ่าครับเป็นลายผ้าแล้วก็จะเป็นน้ำทองก็เป็นเนื้อก็จะเป็นผดนะครับแล้วก็ตะไบข้างๆนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับรู้สึกว่าจะแยกบล็อกนะนะครับตรงนี้อ่าองค์นี้เป็นบล็อกนิยมนะครับคอขีดตรงนี้จะมีเส้นขีดตรงคอนะครับอ่าดูกันเลยนะนะครับ อ่าดูขอบก่อนเห็นไหมครับดูเนื้อตะกั่วนะครับดูเนื้อตะกั่วแม่นๆนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเนื้อตะกั่วเขาจะเป็นผด อ่าจะไม่เนียนใสนะย้ำเลยนะครับ เนื้อตะกั่วจะเป็นผดๆแป๊บนึงนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ จะเป็นผดๆขึ้นเป็นเม็ดๆเนี่ยครับน้ำทองเห็นไหม อ่าครับอ่าองค์นี้นิยมนะเนี่ยครับแต่คอจะมีขีด อ่านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เนื้อเหมือนด้านหน้าเห็นไหมครับจะเป็นผด อ่าเป็นเม็ดทรายพูดง่ายเป็นทรายนะครับเนื้อท่านจะเป็นทรายนะครับจะไม่เนียนใสเห็นไหมครับเป็นน้ำทองแล้วก็เป็นทราย เป็นทุกองค์นะย้ำนะครับนี่จะต่อโค้ด ระฆังตรงนี้อ่านะครับขอบตัด เห็นไหมครับขอบตัดเขาก็ตะไบ อ่านะครับตะไบเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะครับและให้ดูองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ดูเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับก็จะมีขอบกระจกเนื้อก็จะเป็นทรายย้ำนะเนื้อต้องเป็นทรายนะครับ อ่าการเทเบ้าได้สวยงามมากนะครับสวยงามมากนี่คอขีดเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะด้านหลัง เห็นไหมครับเขาก็เป็นทรายแล้วก็จะมีคราบเนี่ยครับคล้ายๆคราบแป้ง เป็นธรรมชาตินะนะครับพระต้องดูเป็นธรรมชาติง่ายๆนะครับดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ แอนนิดๆอ่าเห็นไหมครับ นี่ต่อโค้ด อ่าโอเคนะครับตัวตัดนะครับเขาก็จะมีการเก็บตะไบ เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ นี่ครับแป๊บนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับการเก็บตะไบนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับกล่องนะครับถ้ากล่องแท้นะครับกล่องพี่ๆเห็นกล่องไหม อ่าวิธีการสังเกตกล่องนะครับกล่องเขาของร้อยแปดปีนะครับก็จะมีสองวงเห็นไหมหนึ่งวงสองวง อ่ากล่องร้อยแปดปีนะมีสองวงนะอ่านะครับเดี๋ยวดูกล่องนี้ กับกล่องร้อยแปดปีเห็นไหมครับหนึ่งวงสองวงอ่าถ้าเป็นร้อยแปดปีจะมีสองวงถ้าเป็นกล่องแท้นะอ่าโอเคนะครับฝากพี่ๆกดติดตามนะครับฝากเพจร้านพระเครื่ององอาจธนบุรีด้วยนะครับสวัสดีครับ